ประวัติของ พี่หนานลือ หรือว่าเหิดดังๆ หรือว่าน้องพนาชมัยไก่งวงพวงสวรรค์ เกิดมาเมินละครับ จนบ่ฮู้ว่าใบเกิดอยู่ที่ไหน น่าสนใจครับ ประวัติของหนานลือ เป็นลูกโตนลูกคนเดียว เกิดออกมา ขาดความอบอุ่นตั้งแต่น้อยๆแล้วครับ พ่อแม่ ปาไปอยู่วัดฝากกับตุ๊ลุง เมื่ออายุ3 ขวบปลาย จนถึงเวลา ที่ต้องได้อุปสมบทเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ก็เลยมีโอกาสได้อุปสมบท ระหว่างในช่วงเป็นพุทธเจ้าหั้นครับ ก็อยากจะเรียนรู้ต่างๆ ทั้งทางโลกและทางธรรม แม่มารจะเกิด ตุ๊เจ้าค่อยสิกมันถึงห้ามมาได้ ก็เลยลาสิกขามา สู่โลกภายหน้า ระหว่างสู่โลกภายหน้าครับ สร้างคุณงามความดีนักขนาด นักปอๆกับความบดีเหมือนกัน ของอี้มันอยู่กู้กัน ท่านก็คุณผู้ชม สุดท้าย เอาอย่างไปตัวได้พ้องละ ดินน้ำลมไฟ วาระสุดท้ายนี้ ลาเหยลาลามวลพี่น้อง ลาตึงเพื่อนพ้องมิตรแก้วสหาย ลาตึงไหเข้าลาปินโตสาย ลาผ้าผืนลายเกยเจ็ดลูกหน้า ลาตงลาแวงลาตึงแก้นฟ้าขอลาขัวเหือนเครื่องใจ ลาโคกเกยต่ำลาตึงเขียงไม้เกยซอยลาบซ่ายำแดง ลาหม้อแก่นน้อยเกยต้มหมูแกะ ลาตึงตะแกงเกยจี่เกยปิ้ง ลาแก้วตั้งสามเคยอยู่บนหิ้งขอลาขัวมือเครื่องใจ ลาค้อนลามุยลาตึงเต่าไม้ขอลาเลื่อยหั่นเกยมือ ลาตึงสมุดลาตึงหนังสือ แว่นตาคือตือพอแยงทั่วบ้าน ลามิสหายเกยจากปากต้านบ้านเงินหินหมู่มิตร ลาครอบลาครัวเคยห่วมชีวิตขอลารถเครื่องเผากันดี ลาหมอนลามุ้งเคยได้สุขี ลาตึงทีวีเคยแยงพอเฝ้า ลาแล้วธานินวิทยุเท่าเคยเปิดฟังเพลงม่วนล้ำ ลาตึงตู้เย็นลาตึงขวดน้ำลาผืนแผ่นผ้ากัวทรง ลาองค์พุทธธรรมะพระสงฆ์ ลาแล้วผมลงลาไปโลกหน้าลาไปโลกหน้า วาระสุดท้ายนี้ บ่มีอย่างฮื้อ เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเล่า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกชะไหน เจ้ามาเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา เสียงดีก่อครับ ประวัติที่ผมอู้มานี่คืออยู่บันทึกอยู่ในลำโพงน้อยนะครับ 100 ปลายบ่ได้ เสียงม่วนขนาด